ทิม
ทีมคืออะไรอ่ะ
ถอถุง
ทอถุงใช่ไม่ใช่ทอทหารนะคะทอทหารนั่นคือก็ทิม
อ่า
โอ้ยเดี๋ยว
แทงกันไปเลย
อันนั้นเดี๋ยวต้องเข้าโรงพยาบาลนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเป็นบาดแผล
อันนี้คือไซว่าจะถิ่มกันนั่นเองเป็นเวอร์ชั่นของวงเราเองนะคะซึ่งต้นฉบับเนี่ยคือพี่ก้องกาไล่เฮ้ยห้วยไล่
ห้วยไล่ โอ้ยมันก็ยังเล่น
เอาทุกมุก
โอเค วันนี้ต้นฉบับไม่มาแต่ต้นฉลองนะ <laughs> ก็ได้เหรอวะ
โอ้อะไรเนี่ย
เอามันไปคั่วกันวะ
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวไล่ออกเองคนเนี้ย
<laughs> ได้โอเคงั้นไปฟังกันเลยดีกว่านะคะ ไซว่าสิบ่ถิ่มกันนะ ขอเสียงปรบมือได้ไหมคะ โอ้ ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แล้วจังใดคือมาเป็นลายตา สิบสิห่างหรือสาวสิห่างสิจับมือกันอย่างว่าสันว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบ่สิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่ เฮา น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซบ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิห่างสิเพสเลเตดอกนี้ไรกินหอม เฮ็ดจังใดหัวใจบ่พร้อมก็ต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้สาเด้อให้ตายมือนี้ให้คนที่ลืมสัญญา เราได้จะกระโดดนะคะ ไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่ ใส่ว่าสิ บ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่ ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่
โอ้โห กราบ
จะกราบสองมือก็กลัวไม่หอนนะคะ กลัวมันจะหอน เรายังไม่ล่ำลากันนะคะ เราจะล่ำลากันไปด้วยสองเพลงสุดท้าย
อ่า